สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คดีที่ผมจะเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าครับ เรื่องเล่าแล้วก็ตำนานคำสาปอาถรรพ์คำสาปของเจดีย์ห้าชั้น ว่าถ้าหากใครทำเรื่องที่มันแหกกฎหรือผิดศีลธรรมแล้ว เขาก็จะต้องถูกแขวนคอไว้ที่ชายคาของเจดีย์ชั้นห้าครับ แต่มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าในตำนานที่เล่าต่อๆกันมานะครับ จนมาถึงวันนี้ วันที่โคนันลุงโมริแล้วก็รันได้มาเหยียบที่เจดีย์แห่งนี้ครับคำสาปเจดีย์ห้าชั้นเนี่ยมันก็หวนกลับมาซะงั้นครับ บอกได้เลยว่าใครยังไม่เคยดูตอนนี้ต้องไปหาดูกันเลยครับ ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เป็นอีกหนึ่งคดีที่สนุกมากๆครับ ดูเสร็จแล้วค่อยมาดูสรุปอีกทีหนึ่งก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันเลย โดยจุดเริ่มต้นของคดีนี้ครับก็มาจากรัน รันเขาไปได้รางวัลชิงโชคมาครับ เป็นรางวัลทริปเที่ยวชมป่าเขาที่อิสึจังหวัดชิซึโอกะครับ รันกับโคนันก็สนุกครับที่ได้ออกมาจากตัวเมือง มาชมธรรมชาติอะไรแบบนี้ แต่ลุงโมริเขาไม่ชอบครับถึงขั้นส่ายหัวเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะกลับไปที่โรงแรมแล้ว ระหว่างที่กำลังคุยกันก็ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าโอกาเบะเขาเป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัดเกนไคที่พวกรันกำลังเดินชมมาอยู่ คุณโอกาเบะก็เลยอาสาพาทัวร์วัด เลยได้รู้ว่าวัดเกนไคถูกสร้างมาเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้วแล้วครับ ข้างๆกับเจดีย์ห้าชั้นเนี่ยก็มีบ่อน้ำเก่าแก่ที่มีตำนานว่าเคยมีหญิงสาวที่เสียใจเพราะความรักมานั่งร้องไห้อยู่ที่บริเวณบ่อน้ำ สามวันสามคืน จนไม่มีน้ำตาออกมาครับ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยใช้น้ำในบ่อน้ำไปแทนน้ำตาของตัวเอง จนตอนนี้บ่อน้ำที่ว่าเนี่ยมันยังแห้งอยู่เลยครับ ลุงโมริที่ได้ฟังก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระครับ เรื่องบ่อน้ำไปแล้ว ถัดมาก็เป็นเรื่องเล่าของเจดีย์ห้าชั้น ในช่วงต้นของสมัยเอโดะมีพระหนุ่มรูปหนึ่งที่เขาถูกเจ้าอาวาสวางตัวเอาไว้ว่าเขาจะกลายเป็นเจ้าอาวาสคนถัดไป แต่ทว่าพระหนุ่มรูปนั้นเนี่ยก็ดันไปหลงรักหญิงสาวในหมู่บ้าน และเขาก็แหกกฎของวัดพาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหนีตามกันไป แต่แล้วพระหนุ่มรูปนี้ก็ถูกสวรรค์ลงโทษครับ มีนกเหยี่ยวขนาดใหญ่ตัวหนึ่งบินลงมาเอาตัวพระหนุ่มรูปนี้ไป ถัดมาไม่กี่วันก็พบว่าร่างของเขาถูกแขวนไว้กับชายคาของเจดีย์ชั้นห้า เรื่องเล่าตำนานความอาถรรพ์ของเจดีย์ห้าชั้นเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้ครับ ในช่วงกลางของสมัยเอโดะก็มีเจ้าอาวาสคนหนึ่งครับแหกกฎของการเป็นพระ เพราะเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเหล้าแล้วก็ผู้หญิง จนอยู่มาวันหนึ่งครับเขาได้หายตัวไป หลายวันต่อมาก็พบศพของเขาถูกแขวนไว้กับชายคาของเจดีย์ชั้นห้า เหมือนกับตำนานอาถรรพ์ที่เขาเล่ากันไว้เลยครับ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะมีความสุขที่ได้มาเที่ยววัด แต่ตอนนี้เนี่ยรันกับลุงโมริเริ่มจะกลัวกันแล้วครับ ระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ เจ้าอาวาสของวัดเกนไคก็ปรากฏตัวขึ้นครับ โดยท่าทีที่ดูโกรธมากเลย หลังจากที่เขาเห็นนักท่องเที่ยวอย่างพวกลุงโมริเข้ามาในวัด คุณโอกาเบะเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าที่ของวัดเกนไคมันตกเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทท่องเที่ยวไปแล้วครับ และบริษัทท่องเที่ยวก็มีแผนที่จะสร้างสวนสนุกเอาไว้ที่นี่ด้วย คือสวนสนุกบนเขาเนี่ยนะ คือเจ้าอาวาสเขาโดนหลอกครับ แล้วก็คัดค้านเรื่องนี้มาตลอด ปัจจุบันเจอนักท่องเที่ยวในสายตาของเขาเนี่ยก็กลัวว่าจะเป็นคนจากบริษัทท่องเที่ยวมาหลอกอะไรจากเขาอีก เจ้าอาวาสแกก็เลยค่อนข้างที่จะแอนตี้นักท่องเที่ยวเลยครับ ตกเย็นพวกลุงโมริก็ถูกเชิญไปที่โรงแรมของเจ้าของบริษัทท่องเที่ยวครับเขาชื่อว่าคุณโอดะซึ่งคุณโอดะเขาก็เล่าเรื่องแผนของเขาให้ลุงโมริฟังครับว่าเขาจะสร้างสวนสนุกต่างๆนานาขึ้นแต่ระหว่างที่คุยกันเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นครับเขาชื่อว่าชุนไคเขาเป็นลูกชายของเจ้าอาวาสคุณชุนไคก็เข้ามาต่อว่าคุณโอดะเป็นชุดเลยครับว่าเป็นคนที่หลอกพ่อเขาโดยใช้วิธีการอ้างว่าจะยกกรรมสิทธิ์ของวัดให้เป็นของบริษัทเพื่อที่จะหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสิ่งแวดล้อมของวัดเจ้าอาวาสแกก็หลงกลคำพูดของคุณโอดะคุณชุนไคก็โดนเชิญออกจากโรงแรมไปครับสุดท้ายทุกคนก็เลยกลับไปนอนที่โรงแรมกันค่ำคืนแรกเนี่ยก็ผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเช้าวันรุ่งขึ้นลุงโมริก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณโอกาเบะที่พาทัวร์วัดเมื่อวานนั่นแหละครับเขาบอกลุงโมริด้วยน้ำเสียงที่ดูตกใจคำสาปมันเกิดขึ้นอีกแล้วแล้วก็บอกให้ลุงโมริเนี่ยรีบกลับไปที่วัดด่วนเลยครับลุงโมริโคนันแล้วก็รันก็เลยรีบไปที่วัดตั้งแต่เช้ากันเลยครับพอไปถึงที่วัดก็เจอเข้ากับร่างไร้วิญญาณของคุณโอดะที่ถูกแขวนไว้ที่ชั้นห้าของชายคาเจดีย์ห้าชั้นครับผ่านไปสักพักสารวัตรโยโกมิโซะก็มาถึงเขาก็รายงานว่าเชือกมันถูกผูกเป็นปมไว้ที่ราวโยงไปที่ชายคาปลายเชือกอีกข้างหนึ่งก็ผูกอยู่ที่คอของคุณโอดะผู้ตายชันสูตรแล้วก็พบว่าเขาเสียชีวิตเพราะกระดูกคอหักช่วงเวลาตีสามถึงตีสี่บาดแผลภายนอกอื่นๆก็ไม่มีพนักงานโรงแรมก็แจ้งว่าพบเห็นคุณโอดะออกจากโรงแรมไปช่วงตีสองครึ่งลุงโมริก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นครับว่ามันไม่ใช่คดีฆาตกรรมลุงโมริเขาคิดว่าตัวคุณโอดะที่น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโลถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็ไม่น่าจะแบกคนน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลไปจนถึงเจดีย์ชั้นห้าได้ครับแต่ต่อให้ยกคุณโอดะไหวบันไดของเจดีย์มันก็แคบมากครับการที่จะยกคุณโอดะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลผ่านบันไดที่มันแคบมากๆมันก็น่าจะต้องออกแรงอย่างมากหรือไม่ก็ต้องลากร่างของเขาแต่ว่าถ้าออกแรงลากขนาดนั้นร่างของคุณโอดะก็น่าจะมีร่องรอยการกระแทกอะไรบางอย่างบ้างครับแต่คราวนี้มันไม่มีเลยระหว่างที่กำลังสืบคดีกันอยู่คุณโยสึเกะผู้จัดการโรงแรมของคุณโอดะก็ปรากฏตัวขึ้นครับเขาบอกว่าเขาไปทำธุระด่วนมาเพื่อจะกลับมาถึงที่โรงแรมครับสารวัตรโยโกมิโซะก็ถามเขาว่าคุณโอดะแกมีเหตุผลอะไรที่จะต้องฆ่าตัวตายหรือเปล่าคุณโยสึเกะก็บอกว่าธุระของเขานี่แหละที่ดูท่าจะเป็นสาเหตุได้มากที่สุดธุระด่วนที่เขาว่าเนี่ยก็คือไปหาเงินกู้ครับซึ่งถ้าคุณโยสุเกะทำมันได้ไม่สำเร็จบริษัทของพวกเขามันก็จะลำบากอย่างมากครับไหนจะมีเรื่องที่ถูกทางวัดฟ้องร้องอีกคุณโอดะก็เลยเครียดมากเลยครับช่วงนี้โคนันก็ไปเจอสิ่งผิดปกติก็คือกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ของคุณโอดะเนี่ยมันหายไปครับอีกหนึ่งอย่างที่หายไปก็คือเข็มกลัดเนคไทที่ทำด้วยเพชรที่เมื่อวานนี้เนี่ยมันยังติดอยู่เลยตอนที่เขากำลังคุยกับลุงโมริแต่วันนี้มันหายไปแล้วครับลุงโมริก็เลยสันนิษฐานว่าบางทีอาจจะถูกโจรขโมยระหว่างที่กำลังเดินทางมาจบชีวิตของตัวเองที่เจดีก็ได้ครับคุณโอดะที่ตั้งใจจะปิดชีวิตของตัวเองเจอโจรมาจี้กระเป๋าตังกับเข็มกลัดเนคไทที่ทำด้วยเพชรเป็นไปได้หรือครับแต่ลุงโมริเขาก็มองว่าถ้าเขาถูกโจรหรือใครก็ตามรัดคอจากทางข้างหลังเขาก็ควรจะมีร่องรอยการดิ้นรนที่เขาใช้มือง้างเชือกออกมาบ้างครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนั้นเลยปริศนาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดมันเป็นคดีฆาตกรรมจริงๆคนร้ายเขาใช้วิธีอะไรที่สามารถนำร่างของคุณโอดะไปผูกติดไว้กับยอดเจดีย์ห้าชั้นได้ครับแต่ถึงแม้ว่าคดีนี้มันจะเอ็นเอียงไปทางการฆ่าตัวตายแต่สารวัตรโยโกมิโซะเขาก็ยังไม่ทิ้งประเด็นการฆาตกรรมครับเพราะมันยังมีเรื่องกระเป๋าตังค์กับเข็มกลัดเนคไทของผู้ตายที่มันหายไปก็เลยไปสอบถามกับคนที่อยู่ที่วัดครับว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุพวกเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างเจ้าอาวาสก็บอกว่าในช่วงเวลานั้นเขากำลังท่องบทสวดมนต์อยู่ครับคุณชุนไคที่เป็นลูกชายเจ้าอาวาสก็บอกว่านอนอยู่เพิ่งจะตื่นมาตอนตีห้านี่เองแต่ถ้าเราลองนับเรื่องมูลเหตุจูงใจแล้วทั้งเจ้าอาวาสที่โดนคุณโอดะหลอกคุณโอกาเบะที่เป็นคนแนะนำคุณโอดะให้เจ้าอาวาสรู้จักจนสุดท้ายก็โดนหลอกด้วยกันทั้งคู่คุณชุนไคที่โกรธแค้นคุณโอดะที่หลอกพ่อของตัวเองพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็ต่างมีมูลเหตุจูงใจให้ฆ่าคุณโอดะทั้งนั้นคือตอนนี้การสืบคดีมันค่อนข้างที่จะถึงทางตันแล้วครับจะบอกว่าเป็นคดีฆาตกรรมแต่ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเขาใช้วิธีการอะไรถึงนำร่างของผู้ตายไปอยู่ตรงชายคาเจดีย์ชั้นห้าได้จะบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตายก็ตัดเรื่องกระเป๋าตังค์กับเข็มกลัดที่หายไปไม่ได้อยู่ดีคือตอนนี้ทางตำรวจแทบจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยครับโคนันก็เลยพยายามที่จะหาหลักฐานหรือว่าข้อมูลต่างๆที่เผื่อมันจะเป็นข้อมูลในการสืบคดีได้บ้างอย่างแรกที่โคนันไปเจอก็คือที่ข้อศอกของคุณโอดะมันมีเศษดินหรือหญ้าเปื้อนอยู่บริเวณข้อศอกครับที่ส้นรองเท้าของเขาก็มีเศษดินเปื้อนอยู่ทั้งสองข้างเชือกที่ใช้ในการก่อคดีมันก็มีรอยไหม้บริเวณใกล้ๆกับที่เกิดเหตุโคนันยังเจอสิ่งของที่มันสำคัญมากๆอย่างเข็มกลัดตรงเนคไทที่มันหายไปอีกด้วยครับมันตกอยู่ตรงพื้นหญ้าที่พวกเขากำลังยืนคุยกันนี่แหละครับซึ่งตอนนี้โคนันก็รู้แล้วที่เกิดเหตุจริงๆมันไม่ใช่บนชายคาเจดีย์แต่คือตรงพื้นดินด้านล่างนี่แหละครับแต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเขาใช้วิธีการอะไรที่สามารถนำร่างของผู้ตายไปอยู่ข้างบนได้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ขึ้นไปเก็บร่างของคุณโอดะลงมาเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าตอนที่พวกเขาพยายามจะนำร่างลงมาขาของคุณโอดะมันแตะไม่ถึงราวกั้นระเบียงครับมันห่างกันประมาณห้าเซนติเมตรแล้วไอ้ขาแตะไม่ถึงราวกั้นเนี่ยมันหมายความว่ายังไงใช่ไหมครับมันหมายความว่าถ้าเขาขาไม่ถึงเขาก็ไม่สามารถผูกคอตัวเองจากเชือกที่มันห้อยลงมาได้เท่ากับว่าเขาไม่สามารถฆ่าตัวตายได้ครับแต่ลุงโมริก็ค้านครับว่าถ้ามีคนร้ายอยู่จริงๆเนี่ยเขาจะนำร่างของคุณโอดะไปแขวนได้ยังไงทั้งที่เชือกเนี่ยมันก็สั้นไปห้าเซนติเมตรลุงโมริเขาก็บอกว่าบางทีคุณโอดะอาจจะกระโดดเอาหัวของตัวเองไปคล้องกับเชือกครับเขามองว่านอกจากคุณโอดะแล้วก็ไม่มีใครสามารถทำได้เลยครับลุงโมริก็เชื่ออย่างสุดใจเลยครับว่าคดีนี้มันไม่ใช่คดีฆาตกรรมระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่โคนันเขาก็ไปเจอบ่อน้ำที่มันอยู่ใกล้ๆกันกับบริเวณเจดีย์ครับแถมตรงบ่อน้ำมันยังมีร่องรอยการครูดของอะไรสักอย่างด้วยแต่ว่าเท่านี้โคนันก็รู้แล้วว่าคนร้ายเขาใช้ทริคอะไรถึงสามารถนำร่างของผู้ตายไปห้อยไว้ที่ชายคาของเจดีย์ชั้นห้าได้ครับตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเกือบไม่ทันการแล้วครับผู้ต้องสงสัยทุกคนเนี่ยกำลังจะกลับกันหมดแล้วสารวัตรโยโกมิโซะแกก็เอะใจในคดีเหมือนกันครับว่ามันจะต้องเป็นคดีฆาตกรรมแต่แกก็ไม่หนักแน่นพอครับไปฟังลุงโมริ ลุงโมริแกก็จะให้เป็นการฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลยจนเกือบจะปล่อยตัวคนร้ายไปแล้วครับแต่โคนันเนี่ยก็มายิงเข็มยาสลบใส่ลุงโมริทันพอดีสุดท้ายก็เข้าสู่ช่วงการไขคดีครับวิธีที่คนร้ายในคดีนี้ใช้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวิธีที่เหลือเชื่อมากๆครับอันดับแรกก็คือต้องเตรียมที่เกิดเหตุให้พร้อมก่อนครับเขาเตรียมเชือกมาสองเส้นยาวๆเชือกเส้นแรกเนี่ยผูกติดกับแท่งเหล็กก่อสร้างแล้วก็นำไปไว้ตรงปากบ่อน้ำใกล้เจดีย์บ่อน้ำที่โคนันเจอนั่นแหละครับปลายเชือกอีกด้านหนึ่งก็ผูกเป็นบ่วงคล้องคอสำหรับจัดการคุณโอดะแล้วก็โยงเชือกเส้นนั้นลอดผ่านมุมหลังคาชั้นบนสุดของเจดีย์ส่วนเชือกเส้นที่สองก็ผูกกับเหล็กเส้นเล็กครับโดยคาดมันไว้บริเวณปากบ่อน้ำเพื่อกันไม่ให้เหล็กก่อสร้างที่ตัวเองวางเอาไว้ตกลงไปในบ่อน้ำแล้วก็เดินถือปลายเชือกอีกด้านหนึ่งไปในที่เกิดเหตุเท่านี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วครับหลังจากที่จัดวางทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเขาก็โทรเรียกคุณโอดะออกมาเจอกันที่เจดีย์แล้วก็อาศัยความมืดย่องเข้าไปข้างหลังใช้เชือกคล้องคอเขาพร้อมกับเตะขาเขาจนล้มเนคไทกับกระเป๋าตังก็คงจะหล่นลงมาภาพรอยดินต่างๆบริเวณศอกหรือว่ารองเท้าก็คงได้มาจากตอนที่เขาล้มนี่เลยครับจังหวะที่คุณโอดะล้มลงไปคนร้ายก็ดึงเชือกที่ตัวเองถือมาด้วยเชือกที่ผูกติดกับเหล็กเส้นเล็กกันนะครับพอเหล็กเส้นเล็กที่เหมือนเป็นตัวค้ำหลุดออกไปเหล็กก่อสร้างอันใหญ่ก็จะตกลงไปในบ่อน้ำมันก็จะเป็นการดึงนำร่างของคุณโอดะขึ้นสู่เจดีย์ชั้นห้าเหมือนกับอาถรรพ์ตำนานคำสาปนั่นเองครับหลังจากที่คุณโอดะขึ้นไปติดอยู่ที่ชั้นบนแล้วเขาก็ขึ้นไปที่ชั้นบนครับเพื่อตัดปลายเชือกที่ผูกติดกับเหล็กก่อสร้างแล้วก็ผูกมันติดกับราวระเบียงแต่ถ้ามือหนึ่งจับเชือกมือหนึ่งจับมีดหลังจากตัดเชือกเสร็จแล้วเชือกที่ผูกคอคุณโอดะบวกกับน้ำหนักตัวของเขาก็จะทำให้เชือกมันหลุดมือจากคนร้ายไปครับเขาก็เลยใช้เทคนิคการผูกเชือกแบบมีบ่วงตรงกลางครับจับปลายบ่วงให้ลอดผ่านด้านล่างของราวระเบียงแล้วก็ใช้แท่งเหล็กลอดผ่านบ่วงที่ตัวเองผูกขึ้นเพื่อให้เป็นเหมือนตัวยึดนั่นแหละครับหลังจากนั้นก็ตัดเชือกที่ติดกับเหล็กก่อสร้างแล้วก็นำปลายเชือกที่ตัวเองตัดมาร้อยผ่านบ่วงแล้วก็มัดมันให้เป็นปมเท่านี้ก็ได้แล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมาข้างล่างเพื่อเก็บเชือกที่ตัวเองตัดไว้แล้วก็โยนมันทิ้งลงไปในบ่อน้ำแค่นี้ก็เป็นการสร้างคดีฆาตกรรมให้เหมือนกับเป็นตำนานคำสาปนะครับคนร้ายตัวจริงก็คือคุณโยสึเกะครับเพราะเขาคือคนใกล้ตัวของคุณโอดะแล้วก็มีตำแหน่งเป็นผู้บริหารโรงแรมแล้วก็บริษัทการท่องเที่ยวของคุณโอดะด้วยแล้วการที่ใช้แท่งเหล็กหรือเหล็กก่อสร้างในการก่อคดีเนี่ยถ้าอยู่ดีๆมันมีเหล็กมาวางไว้ในวัดเนี่ยมันก็คงจะผิดสังเกตใช่ไหมครับแต่ถ้าบอกว่ามันเป็นเหล็กเพื่อนำมาใช้ก่อสร้างสวนสนุกในอนาคตเนี่ยมันก็จะสมเหตุสมผลเลยครับคุณโยสุเกะเขาเป็นคนสั่งให้คนเอาเหล็กก่อสร้างไปวางไว้บริเวณบ่อน้ำเพื่อที่จะไม่ให้ผิดสังเกตหลักฐานที่มันมัดตัวเขาก็คือสิ่งที่มันอยู่ในกระเป๋าตังค์ของตัวเขาเองครับในกระเป๋าตังค์ของคุณโยสุเกะบันดันมีใบเสร็จของคุณโอดะซะงั้นครับมันเป็นใบเสร็จที่เขาได้มาตอนที่นั่งกินข้าวกับพวกลุงโมริเมื่อคืนการที่เขามีใบเสร็จของคุณโอดะผู้ตายอยู่ในกระเป๋าตังค์ของตัวเองมันก็เป็นหลักฐานมัดตัวเขายังอยู่หมัดเลยครับสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงมีใบเสร็จของคุณโอดะในกระเป๋าตังค์ได้ก็เพราะว่าตอนที่เขาลงมือฆาตกรรมคุณโอดะนั่นแหละครับจังหวะที่เขาเตะขาคุณโอดะจนล้มกระเป๋าตังค์มันก็คงจะตกลงมาด้วยเหมือนกันครับคุณโยสุเกะคนร้ายเนี่ยก็เลยไปเปิดกระเป๋าตังค์แล้วก็หยิบเงินออกมาแต่หารู้ไหมว่า มันมีใบเสร็จแทรกอยู่ในแบงค์ครับมูลเหตุจูงใจก็มาจากเรื่องภายในบริษัทในช่วงแรกที่พวกเขาเริ่มก่อตั้งบริษัทคุณโอดะก็บอกให้คุณโยสุเกะทำบัญชีเลี่ยงภาษีแต่พอมันเกิดเรื่องขึ้นคุณโอดะแกก็กลับโบยความผิดให้คุณโยสุเกะคนเดียวซะงั้นเขาก็เลยตัดสินใจก่อคดีนี้ขึ้นครับสุดท้ายก็เป็นการปิดคดีนี้ไปเป็นอีกหนึ่งคดีที่ผมชอบมากเลยนะชอบวิธีการที่คนร้ายใช้ในการก่อคดีให้มันไปเกี่ยวข้องกับตำนานคำสาปต่างๆรวมถึงสถานที่เกิดเหตุที่เขาพยายามทำให้มันเหมือนเป็นตำนานคือสภาพที่เกิดเหตุเนี่ยสำหรับผมแล้วมันเหลือเชื่อมากเลยครับผมคิดว่ามันเป็นตอนตอนหนึ่งเลยนะที่คนดูดูรอบเดียวแล้วเนี่ยจะจำได้เลยครับคือภาพมันติดตามากครับเจดีย์สูงห้าชั้นชั้นห้ามีคนผูกคออยู่เนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคดีที่ผมจะเอามาเล่าในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ